สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับผมวสันต์นะครับวันนี้ผมมารีวิวรถแทรกเตอร์นะครับหรือรถบูลโดเซอร์นะครับหรือรถดันดินตีนตะขาบนะครับแต่ส่วนใหญ่บ้านเราจะเรียกว่ารถแทรกเตอร์นะครับบางทีก็จะเรียกว่ารถดันดินตีนตะขาบนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Liebherr นะครับรุ่น PR เจ็ดเจ็ดหกนะครับถ้าเป็นรถจริงเนี่ยหนักเจ็ดสิบกว่าตันนะครับเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับเป็นรถแทรกเตอร์รถบูลโดเซอร์ รุ่นใหญ่สุดของยี่ห้อ Liebherr นะครับของเยอรมนีนะครับก็ตัวนี้เป็นงานเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดประกอบได้ทุกชิ้นส่วนนะครับก็ ผมเน้นทุกรายละเอียดนะครับเก็บทุกรายละเอียดก็สุดฝีมือนะครับทำเต็มที่แล้วนะครับเหมือนที่สุดเท่าที่ผมจะเป็น อ่าที่เป็นงาน handmade ที่สามารถที่จะทำให้เหมือนและให้มันสมจริงได้นะครับถ้าเหมือนกว่านี้ต้องเป็น ซี เอ็น ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ราคาเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นงาน handmade ซึ่งผมเก็บรายละเอียดให้ครบทุกจุดเท่าที่จะมีความสามารถทำได้นะครับเป็นงานเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดประกอบได้ทุกชิ้นส่วนครับรถจริงถอดประกอบได้ตรงจุดไหนของผมถอดได้แบบตามรถจริงเลยนะครับ ก็มาดูกันชมมาชมกันใกล้ๆนะครับก็ นะเริ่มต้นด้วยที่คัสซีนะครับส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือคัสซีนะครับเพราะส่วนประกอบทั้งหมดนี้นะครับจะมาประกอบบนคัสซีทั้งหมดนะครับคัสซีต้องออกแบบ ให้มีความแข็งแรงทั้งหมดนะครับฉากศูนย์องศารูเจาะตำแหน่งต่างๆครับต้องได้ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหูสำหรับ ประกอบ Reaper ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ด้านหน้านะก็จะเป็นแป๊บกลมนะครับแล้วก็จะมีหูลากด้านหน้านะครับ นี่ดูใกล้ๆนะครับตรงนี้จะเป็นรูสำหรับใส่ประกอบมอเตอร์เกียร์ครับเป็นตัวขับสเตอร์ sprocket นะครับ ต่อไปเป็นใบมีดยากที่สุดแล้วครับยากมากทำยากมากๆนะครับมองจากด้านหน้าเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตหันจากด้านหลังมา นี่ครับที่บอกว่ายากนะครับ นั่นยากมากเพราะว่าด้านหลังเนี่ยผมจะเก็บรายละเอียดให้ครบหมดเลยนะครับทุกจุดเลยเท่าที่รถแทรกเตอร์ของ Liebherr ที่ผม ถอดแบบออกมาได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ รถจริงเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนประกอบต่างๆนะครับการเก็บรายละเอียดนะครับ แนวเชื่อมนะครับ เก็บรายละเอียดครบหมดเลยนะครับ ใบมีด จะประกอบด้วยสามชั้นนะครับจะมีชั้นด้านหน้าชั้นกลางนะครับชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นด้านหลัง ถ้าเรามองทะลุไปอ่ะมันจะเป็นสามชั้นนะครับมันก็จะมีความโค้งของตรงนี้นะครับเพื่อให้มันโอบดินตอนที่ เราใช้งานแล้วมันดินพวก วัสดุต่างๆพวกดินเนี่ยมันจะ ม้วน ม้วนม้วนตกม้วนตกมาประมาณนี้ครับความโค้งของตัวนี้ที่ออกแบบให้ใกล้เคียงกับรถจริงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหูสำหรับตัวแขนของใบมีดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวเก๋งนะครับหัวเก๋งเนี่ยมันจะมีหลายเหลี่ยมมากครับองศาทั้งคันเลยนะครับมองเหมือนง่ายมากแต่ว่าตอนที่ออกแบบถอดแบบออกมาเนี่ย แล้วก็มาตัดพับเชื่อมประกอบเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นองศาทั้งคันเลยถ้ามองจากหลังคาไปก็จะประมาณนี้นะครับ มองจากหลังคาลงไปนะครับนี่มองจากด้านข้างนะครับด้านหน้า แล้วก็ต้องตัดสีขาวเทานะเพราะรถ Liebherr หัวเก๋งจะเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดทุกรุ่นครับ ก็ตัดสีด้วยขาวเทาตรงนี้เป็นประตูนะครับผมประกอบกระจกไปแล้วเป็นแผ่นอะคริลิกโปร่งแสงสีชานะครับ ประกอบไปแล้วก็พ่นสีขาวเทาตัดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฟันของใบมีดอ่านะครับ นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับถอดเปลี่ยนได้ถอดออกมาลับคมได้นะครับ ก็ยึดน็อต ตามจำนวนของรูที่แบบรถจริงมีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว ตัวนี้ยากมากยากพอสมควรเลยครับเป็นเฟรมล่างนะครับเฟรมล่างของรถแทรกเตอร์เนี่ยมันจะอิสระซ้ายขวานะมันจะไม่เหมือนของรถแมคโครนะครับ นะมันจะมีองศานะครับมีความโค้งนะครับ มุม R องศานะครับมองจากด้านหน้าตรงนี้ตรงนี้เป็นรูสำหรับใส่สปริงเร่งแท็กนะครับ ด้านหลังนี้ไปใส่อ่าล้อนำนะครับ ขาล้อนำมองจากด้านล่างก็จะมีกระบอกสปริงเร่งแท็กนะตัวนี้ผมใส่ ตัว roller นะครับขาจับ roller นะครับคือถ้าเป็นรถแมคโครเนี่ยตัว roller เนี่ยมันจะยึดติดกับเฟรมล่างนะแต่ว่ารถแทรกเตอร์เนี่ย roller เนี่ยมันจะอิสระนะครับมันจะกระดกได้หน้าหลังแล้วก็จะกระดกขึ้นลงได้นะครับหน้าหลัง ขึ้นลงนะครับ ก็เก็บรายละเอียดนะครับทั้งหมดเลยก็จะมีหูสำหรับเขาเกี่ยวตะขอตอนที่ประกอบรถนะครับตอนยกเคลื่อนย้ายนะครับตัวนี้เป็นถังน้ำมันด้านหลังหัวเก๋งนะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันซ้ายขวานะครับตัวนี้ประกอบด้วยเหล็กประมาณ ห้าหก ชิ้นนะครับแล้วก็ จะเป็นเหลี่ยมเป็นองศารอบตัวนะครับ ถ้าดูกันใกล้ๆเนี่ยผมจะเน้นนะครับ สันต่างๆนะครับแนวพับแนวเชื่อมนะครับจะต้องตรงกันทั้งหมดนะครับจะ เก็บรายละเอียดให้ประณีตที่สุดแล้วครับตัวนี้จะเป็นพื้นหลังนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวถังน้ำมันจะประกอบไปบนนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ripper นะครับก็จะมีฟัน ripper ถอดได้นะครับตัว ripper นี่ก็จะมีจำนวนรูประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีองศาเล็กๆน้อยๆนะครับผมจะสังเกตและเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นฟันที่ถอดเปลี่ยนได้ของ ripper นะครับตัวนี้เป็นใบมีดสำหรับตัดดินของ ripper นะครับตัดดินตัดหินนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับที่ถอดแบบออกมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับสี่ดวงนะครับ สีเขียวอ่อนนะครับสีเขียวสะท้อนแสงตัวนี้ก็จะเป็นพวกราวกันตกต่างๆนะครับผมก็จะดัดเหล็กเส้นนะครับดูแนวเชื่อมนะครับ จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับพวกตะปุ่มตะป่ำอะไรไม่มีนะครับเพราะว่างานขายฝีมือมันขายฝีมือแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนั้นไม่ได้ครับผมเน้นเก็บทุกรายละเอียดครับทุกองศานะครับ ต้องผ่านการพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะครับสีเขียวสะท้อนแสงก็จะเป็นถ้าเราเห็นรถเหมืองของต่างประเทศก็พวกราวกันตกต่างๆก็จะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับมันก็เป็นเรื่องของ safety ของเขานะครับ มาในส่วนของกระจังหน้านะครับ สองรูนี้จะเป็นกระบอกไฮดรอลิกที่ยกใบมีดด้านหน้านะครับตัวนี้เป็น กระจังหน้าที่สามารถถอดได้นะครับตัวนี้ประกอบค่อนข้างยากนะเชื่อมประกอบค่อนข้างยากเพราะว่า ผมต้องประกอบเข้าไปให้พอดีร่องพอดีนะครับสวมเข้าไป ประมาณนี้ครับมันต้องลงร่องพอดีนี่ครับ พอดีกันทั้งหมด นะครับ ส่วนด้านในก็ดามเหล็กไปแล้วนะครับ เพราะว่า กระจังหน้าตัวนี้เป็นส่วนที่รับน้ำหนักใบมีดด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นขาจับ ripper นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแป๊บกลมนะครับ สวมทะลุร้อยสามชิ้นส่วนครับ นะครับ ตัวนี้ครับคือแป๊บกลมนะครับ แล้วก็สวมร้อยเลยทะลุทั้งสามชิ้นนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นองศาทั้งหมดนะครับ แนวเชื่อมสันต่างๆ ตรงทั้งหมดนะครับ เก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาของ ripper นะครับ ขาของ ripper นะครับ เนียนกริบนะครับ แล้วก็จะสวมประกอบไปประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแขนของใบมีดนะครับ แขนของใบมีดตัวนั้น ตัวนี้ก็จะ ดามทุกชิ้นส่วนนะครับ ให้เหมือนรถจริงมากที่สุดเลย ตัวนี้คือเก็บรายละเอียดครบเป๊ะนะครับ ครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขาจับล้อนำด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกใส่สปริงเร่งแท็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาจับ roller นะครับ ขาจับ roller เนี่ยก็คือถ้าเป็นของแมคโครมันจะยึดติดกับเฟรมล่างทั้งหมดนะครับ แต่ roller ของรถแทรกเตอร์เนี่ยมันจะเป็นอิสระกันทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นขาจับแล้วกระดกได้หน้าหลังครับ roller กระดกหน้าหลัง แล้วขาจับก็จะกระดกขึ้นลงได้อีกนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ เพราะเป็นตัวนี้จะเป็น roller เนี่ยเป็นงานกลึงทั้งหมดนะครับ ผมกลึงมาแล้วก็มาสร้างขาจับให้มันแข็งแรงให้มันสวยสมจริงนะครับ ให้มันใช้งานได้จริงๆ ตัวนี้เป็น roller ด้านบนครับ เป็นงานกลึงเข้ามาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นล้อนำนะครับ ล้อนำก็เป็นเหล็กตันๆนะครับ เหล็กเพลาตันๆมากลึงนะครับ แล้วก็เจาะรู นะครับ สวมอัดลูกปืนเข้าไปนะครับ มีบ่าสำหรับวิ่งในโซ่ตีนตะขาบนะครับ มีบ่าด้านข้างนะครับ เพราะรถจริงมีบ่าด้านข้าง ผมก็เก็บรายละเอียดครบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น รถล้อนำของแทรกเตอร์ตัวนี้เป็น sprocket อยู่ด้านบนครับ ก็จะมีล้อนำสี่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นทางเดินด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้เป็น sprocket นะครับ ก็เจาะรูแล้วก็ยึดน็อตให้ดูสมจริงนะครับ ด้านหลังก็เจาะรูยึดน็อตตัวหนอนนะครับสำหรับร้อยใส่แกนมอเตอร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดพ่นสีทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ ตัวรถทั้งคันเนี่ยมันกลมกลืนสวยงามทั้งหมดนะครับ ชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดเลย ตัวนี้เป็นสายพานตีนตะขาบนะครับ ผมทำเองทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ซื้อมานะ เพราะว่าซื้อมามันมันง่ายครับ ถ้าซื้อมามันง่ายมาก แต่ว่าผมชอบอะไรยากๆ ผมเลยต้องทำเองทั้งหมดนะครับ เชื่อมแผ่นตีนตะขาบเข้าไปใหม่ทั้งหมดนะครับ ซื้อเขาก็น่าจะประมาณแผ่นหนึ่งน่าจะประมาณร้อยนิดๆนะครับ ถ้าซื้อเขามันก็ง่ายครับ แต่ว่าผมชอบอะไรยากๆ ผมเลยต้อง สร้าง สายพานตีนตะขาบเองทั้งหมดนะครับ ซ้ายขวาเลยยากมากนะครับ เพราะว่าตอนเชื่อมมันต้องแบ่งระยะช่องไฟให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เชื่อมเยอะมากนะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าไปตามต่อนะครับ กันในคลิปที่สองนะครับ สวัสดีครับ